อันนี้ตรงไหนนะ
88999นะ เราข้อหาเราร่วมกันลักทรัพย์ผู้อื่นในเคหสถานเวลากลางคืน โดยร่วมกันกระทำความผิดตั้งแต่2 คนขึ้นไป
สารคามเหรอครับอันนี้สารคามอ๋อโอเคครับ
โดยใช้ยานพาหนะ เพื่อสะดวกเพื่อการกระทำผิด
สารคาม
เคยไหม
สารคามผมไม่เคยไปแต่นี่ผมไม่เป็นไรครับ
เนี่ย ไม่เดี๋ยวให้ดูนะ
ไปไหนไม่ไป
นี่นะหมายเมธีสมประสิทธิ์วิทย์
ครับ
หมายจับที่106/60นะ
ชื่อเรานะ
ครับ
นี่เนาะ
ครับ
นี่คือตัวเรานะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
นี่นะตาม
ลูกด้วย
รูป
ไอ้
ครับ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 
กดถ่ายตรงนี้
โอเค
ถ่ายไว้หลายๆรูป
ครับนี่ เอาตามนี้นะหมายจับนี้นะเบื้องต้นก่อน
เข้าใจ
เข้าใจเนาะ
เดี๋ยวเชิญตัวไปที่โรงพักคลองหลวง ก่อน เดี๋ยวไม่ว่า มียาไหมในตัว
ไม่
ไม่มีนะไม่เข้าได้แบบเดี๋ยวรถไถไงยังเดี๋ยวนะ
ถ่ายรูปให้
จะวิ่งทำไม จะวิ่งทำไม
ครับนอนครับนอน
ถ่ายรูปตรงนั้น
ในตัวมี
ไม่มีอะไรเลยครับ
เดี๋ยวดูก่อน
เช็ดถ่ายรูปให้ หลายๆรูปเลย
เดี๋ยวเอาให้
เดี๋ยวให้กิน
หายปวดขี้เลย
ครับ เดี๋ยวเอารถคัน อันนี้ไหนเอา จุ๋ม รถอีกคันตามมา ไม่เป็นไร เอามีรถ
นั่งนิ่งไว้
ในกล้องถ่ายยัง
ต้องอยู่ไหนแล้วนะ อยู่ข้างหน้าในกระเป๋า
เดี๋ยวให้ผม